Blox Fruits เนี่ยผมถือว่าเป็นเกมหนึ่งเลยที่ได้รับความนิยมมากๆใน community Roblox นะครับจนเกมเนี่ยยอดเข้าชมมาพุ่งทะยานขึ้นสู่ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านครั้งนะครับและในขณะนี้เนี่ยยอดของ visit เนี่ยก็เพิ่งได้แซงแบบชื่อดังอย่าง Meep City ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับแล้วอะไรที่ทำให้ Blox Fruits เนี่ยสามารถที่จะโด่งดังได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วทีมผู้พัฒนาอย่าง Gamer Robot เนี่ยได้ผ่านอะไรมาบ้างจนกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวจะเป็นที่มาอย่างนี้นะครับผมก็จะหยิบเรื่องของทีม Gamer Robot มาเล่าให้ฟังกัน แต่ว่าผมต้องพูดออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับว่าผมจะหยิบเฉพาะคนที่เป็นตัวหลักๆในทีมมานะ เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมแบบหยิบทุกคนในทีมมาพูดนะผมบอกเลย ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จครับ <laughs> อ่ะโดยคนที่ผมจะหยิบมาพูดเนี่ยจะมีสองคนใหญ่ๆนะครับเราจะมาเริ่มจากคนแรกก่อนเลยนะครับที่เป็นหัวหน้าใหญ่นะ My Game สี่สิบสาม นะครับสำหรับเกมแรกที่เขาทำเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้ว่าผมไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเกมนี้มันเป็นเกมแรกจริงหรือเปล่าแต่ว่าคือผมเจอว่ามันเป็นเกมเนี้ยถ้าเกิดใครที่รู้รายละเอียดหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับเกมแรกที่ My Game เขาทำนะครับสำหรับเกมแรกเลยนะครับผมนั่นก็มีชื่อว่า Roblox Flip Card นั่นเองครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถูกได้สร้างวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสิบหก นะครับซึ่งเป็นวันเดียวที่กลุ่มของ Gamer Robot เนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมาครับซึ่งเกมไอ Roblox Flip Card เนี่ยมันเป็นเกมที่มันเป็นให้ให้อภิปรายมันก็คือเหมือนกับเป็นบอร์ดเกมอะครับแต่ว่าบอร์ดเกมอันนี้เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันเข้าใจยากไปสักนิดนึงและบวกกับที่ว่านะตอนนั้น Roblox เองก็ไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้นนะครับก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยยอด visit ก็เลยจะไม่ค่อยได้สูงเท่าไหร่และในเวลาจากต่อจากนั้นนะครับผมหนึ่งเดือนต่อมาครับเก้าตุลาสองพันสิบหกครับผมในกลุ่มของ Gamer Robot เช่นเดิมครับได้มีเกมออกมาหนึ่งเกมครับผมนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า Elemental Wars นั่นเองซึ่งเกมนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมียอด visit ถึงประมาณสี่สิบกว่าล้านได้เออซึ่งเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนวต่อสู้ครับมันจะให้เราเนี่ยสุ่มธาตุต่างๆแล้วก็เอามาตีกันในสนามอะไรประมาณนั้นแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยตัวเกมของ Elemental Wars เนี่ยก็ไม่ได้อัปเดตมาเป็นปีกว่าแล้วเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันได้ถูกเอาไปรวมกับอีกหนึ่ง map นะครับที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่านั่นก็คือ Elemental Battlegrounds นั่นเองครับผมว่าแบบเนี้ยใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันมากนะครับว่าเอ้ยมันเป็น map อะไรยังไงซึ่ง Elemental Battlegrounds เนี่ยเป็นเกมที่ได้ถูกสร้างมาหลังจากไอ้ map Elemental War แค่ประมาณไม่เท่าไหร่ครับนั่นคือทางไอ Elemental Battlegrounds เนี่ยได้ถูกสร้างในวันที่ห้าธันวาคมสองพันสิบหกครับซึ่งเกมเนี่ยนะตอนนี้ผมยังถือว่าเป็นเกมที่มีผู้เล่นเยอะอยู่นะครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยมันบางทีมีเป็นพันเลยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับและเกมนี้เนี่ยก็คือเป็นอ่าคล้ายๆกับตัวของ Elemental War เลยแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันยังมีการอัปเดตอยู่แล้วก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากกว่าแล้วก็ยอดเข้าชมของ Elemental Battleground เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบสี่ร้อยล้านครั้งเลยนะถือว่าสูงมากๆแล้วก็ผมจะนับว่ามันเป็นเกมที่เกมหนึ่งเลยที่ประสบความสำเร็จนะครับโอเคทีนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมจะยังไม่เล่าไปจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนะว่าเออทางของกลุ่ม Gamer Robot เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอย้อนพาทุกคนกลับไปในช่วงของปี สองพันสิบสาม ครับ สองพันสิบสาม นี่โอ้โหถ้าลองนับปีดีๆนี่ก็คือ แปดเก้า ปีได้เลยนะครับซึ่ง สองพันสิบสาม เนี่ยทาง Rip Inda เนี่ยก็ได้ทำการ เริ่มสร้างเกมแล้วใช่ครับตั้งแต่ สองพันสิบสาม เลยโอ้โหเป็นช่วงที่ถือว่าเป็น Roblox แบบ gen แรกๆเลยนะครับโอเคทาง Rip Inda เนี่ยเขาได้ทำการสร้างเกมนะครับโดยเกมของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Dragon Ball Final Adventure นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกมเนี่ยมันปิดไปนานแล้วแต่ว่าผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่า visit ของ Dragon Ball Final Adventure เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยนะเพราะว่ายอด visit เนี่ยเกือบ สิบสาม ล้านครั้งเลยนะครับแล้วคุณลองคิดดูแล้วกันนะว่าเกมที่มันมียอด visit สิบสอง สิบสาม ล้านครั้งในช่วงปีตั้งแต่ สองพันสิบสอง เนี่ยเฮ้ยผมว่ามันไม่ธรรมดาต่อมานะครับผมนะ Rip Inda เนี่ยก็ได้ทำการสร้างเกมเพิ่มนะครับโดยกลุ่มที่เขาทำมาเพิ่มเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่า John Doe วี เอส ฟอร์ ดี เท็น นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยได้ทำการสร้างเกมที่มีชื่อว่า Titan Simulator ขึ้นมาครับซึ่งเกม Titan Simulator เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเลยแล้วก็ยอดการรับชมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ เก้าสิบ ล้านครั้งครับซึ่งเกมนี้เนี่ยได้ถูกสร้างตั้งแต่ตอน ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าโอ้โหพอแกะพอเรามาดูดีๆเนี่ยแกะเวลาเนี่ย สองพันสิบสาม สองพันสิบเจ็ด สี่ ปีนี่ก็ถือว่านานอยู่นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเออในระหว่างนั้นนะเขาได้ไปสร้างเกมไหนอะไรยังไงมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันหาไม่เจอจริงๆมันก็เป็นเพราะว่าเขา private เนาะซึ่งผมเองผมหาเจอได้ประมาณนี้และเวลาต่อมานะครับผมนะเขาก็ได้มีการไปต่อก่อตั้งทีมใหม่นะสำหรับทาง Rip Inda เนี่ยคือเขาได้ไปทำกลุ่มร่วมกับเพื่อนนะครับเป็นกลุ่มของเกมที่มีชื่อว่า Zombie Attack ครับซึ่งเป็นกลุ่มที่ Rip Inda ได้ทำร่วมกับเพื่อนของเขานั่นก็คือ ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับโดยเกมแรกเนี่ยที่ทำในกลุ่มนี้จะมีชื่อว่า Knife Simulator ครับเป็นเกมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรเลยและมียอดเข้าชมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านครั้งครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะสร้างรายได้ให้เขาพอสมควรเลยในเวลาต่อมานะครับผมนะหลังจากนั้นไม่นานครับก็ได้มีเกมที่ชื่อว่า Zombie Attack เกิดขึ้นมาครับซึ่งณตอนนี้เนี่ย Zombie Attack เนี่ยยังถือว่าเป็นเกมที่ดังอยู่นะเพราะยังมีคนเล่นอยู่ สามพัน สี่พัน คนที่เป็นคนเล่นแบบตลอดเวลานะคือแบบมันไม่ว่าจะเข้าไปตอนไหนก็จะเห็นมัน สามพัน สี่พัน หรือบางทีอาจจะ ห้าพัน หรืออาจจะต่ำกว่า สองพัน ก็คือเอาง่ายๆคือมันจะไม่ต่ำไปกว่าพันนะครับแล้วณยอด visit ตอนนี้ไอ้ Zombie Attack เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า พันล้านครั้งครับก็ถือว่าเป็น map ที่ยังมีชื่อเสียงอยู่แล้วก็ทำรายได้เขาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับและหลังจากนั้นนะครับผมนะ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบแปด ครับ My Game แล้วก็ Rip Inda แล้วก็คนอื่นๆอีกหลายๆคนเนี่ยก็ได้กำเนิดกลุ่มที่มีชื่อว่า Gamer Robot Inc ขึ้นมาครับโดยเกมแรกเนี่ยในกลุ่มของ Gamer Robot Inc เนี่ยจะมีชื่อว่า Parkour Simulator ครับก็เป็นเกมแนวกระโดดนะครับแล้วไอ้ตัวแบบนี้เนี่ยก็ถามว่าได้ชื่อเสียงมีชื่อเสียงไหมก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามียอดเข้าชมอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านครับและสุดท้ายครับผมเป็นเกมที่เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันครับ สิบหก มกราคม สองพันสิบเก้า ครับ Blox Fruits ได้ถูกสร้างขึ้นมาซึ่งเกมนี้แหละครับผมต้องบอกได้เลยว่าเป็นแหล่งสร้างเงินให้กับกลุ่มของ Gamer Robot Inc เป็นอย่างมากเพราะทีมของเขาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดลองไปดูเนี่ยทีมของ Gamer Robot เนี่ยถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะประมาณ มี ห้า คนที่เป็น dev แล้วก็มี ยี่สิบ กว่าคนที่เป็น contributor ซึ่ง contributor เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขามีหน้าที่อะไรยังไงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะบอกเลยว่า Blox Fruits เนี่ยถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่สามารถดึงให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปเล่นเกมและติดกับเกมได้เป็นเวลายาวนานมากๆเลยนะ ต่อมาครับคุณก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยการที่ Blox Fruits เนี่ยเกมระดับเนี้ยคนมันเยอะขนาดเนี้ยแล้วคนเติมเกมเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหน เอาล่ะมาผมจะคิดให้ทุกคนคิดง่ายๆเลยนะครับ ผมจะให้เอารายได้ของตัว game pass พวกผลหรือจะเป็น Product ต่างๆเนี่ยผมจะคิดว่าทุกอย่างมันมีการเกิดซื้อหนึ่งวันหนึ่งครั้ง ทุกอย่างสามารถซื้อหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง แต่ว่าพวก Product เนี่ยมันจะสามารถซื้อหลายครั้งได้ใช่ไหมล่ะแต่ผมก็จะให้คิดหนึ่งครั้งมันนั่นแหละ ทีนี้ครับผมจะให้คุณคิดง่ายๆว่า game pass ทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันเนี่ยมันตกประมาณ ห้าหมื่น กว่า Robux ครับทีเนี้ยผมจะให้เอาเลขจากตัวของเกม Blox Fruits เนี่ยว่ามียอด visit อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านใช่ไหมผมจะให้ทุกคนคิดออกมาง่ายๆครับผมจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยใน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านครั้งเนี่ยผมจะคิดว่า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง หรือหนึ่งในหมื่นอ่ะมีคนเติมทุกอย่างครบหมื่นคนใน หมื่น คนอ่ะมันจะมีคนหนึ่งที่เติมทุกอย่างอ่ะแล้วทีเนี้ยผมก็พอเราคิดออกมาเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน คนครับทีเนี้ยเราลองเอามาคิดง่ายๆครับ Blox Fruits เนี่ย game pass ที่มันจะมีให้ซื้อเนี่ยมันอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเก้า Robux ครับแล้วเราลองเอาไอ้ไอ้ห้าสี่หกหกเก้าเนี่ยมาคูณกับ หมื่นห้าพัน ครับแล้วเราลองเอามาคิดง่ายๆเลขทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ ล้าน Robux ครับใช่ครับ แปดร้อยยี่สิบ ล้าน Robux ซึ่งพอเราเอาไปแลกเป็นเงินจริงเนี่ย DevX นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสอง ล้านบาท ซึ่งผมพูดได้เลยว่าจำนวนตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนสุทธิครับ เพราะมันอาจจะมีมูลค่าที่มากกว่านี้ได้ เพราะเรายังไม่ได้รวมถึงไหนจะ premium payout แล้วคนเติมมันอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าการที่ Blox Fruits เนี่ยจะ gen รายได้จนถึงหลัก หนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นแน่นอนครับสำหรับทีม Gamer Robot Inc ก็ถือว่าความประสบความสำเร็จมากๆของทางทีม Blox Fruits เลยนะที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาติดเกมของเขาได้ขนาดนี้จนถึงขึ้นเป็นอันดับ สี่ ยอด visit ที่เยอะที่สุดใน Roblox เลยนะครับ